สวัสดีครับคุณผู้ชม บ้านหลังสุดท้ายได้ทุกคนครับ เป็นเหตุการณ์ด่วน ฉุกเฉินองค์การบริหารส่วนตำบลชุมแสงนะครับ ส่งผู้ป่วย พอดีโรงพยาบาลสตึกรับช่วงต่อนำส่งโรงพยาบาลนะครับ เป็นการที่ประสานงานกันโดยความรวดเร็วนะครับ ขอชื่นชม ถามว่าทำไมถึงขนถ่ายช่วงระหว่าง ไปโรงพยาบาล เพราะว่ารถฉุกเฉินของ องค์การบริหารส่วนตำบลนะครับ ในเรื่องของอุปกรณ์ในการช่วยเหลือ อะไรหลายๆอย่างยังไม่เพียบพร้อมเท่ากับรถโรงพยาบาลนะครับ เพราะรถพยาบาลของเรามีเจ้าหน้าที่พยาบาลพร้อมสรรพทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นเครื่องมือเครื่องปั๊มหัวใจ ออกซิเจนครบ ผู้ป่วยปลอดภัยส่งถึงมือหมอนะครับ ขอชื่นชม เจ้าที่กู้ชีพองค์การบริหารส่วนตำบลชุมแสงนะครับ แล้วก็เจ้าหน้าที่ พยาบาลและคุณหมอจากโรงพยาบาลสตึกที่รับช่วงรับคนป่วยส่งต่อ ตามขั้นตอนขอบพระคุณ คุณผู้ชมถ้าชอบคลิปนี้เห็นว่ามีประโยชน์ก็ฝากกดไลค์ ฝากกด subscribe ด้วยนะครับ และกดแชร์ เป็นกำลังใจ สำหรับคลิปนี้ขอลาท่านผู้ชมไปก่อน สวัสดีครับ